มาสรุปผล ทุเรียนสองพู ที่เชฟอ๊อฟ ได้มาแล้วก็เชฟอ๊อฟไปตามหา อื้อหือ ยกแห้งบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวมันสีเหีย อุ้ยเบิ่งพูนี่รถ ไงบ่ครับ พูแรกว่าไงแล้ว พี่น้องเบิ่งพูที่สอง หัวละ เบิ่งหน้าเชฟอ๊อฟรถ โอ้ยเหยียบซ้ำหน้าคนรถพี่น้อง โอ้ย ไงฮะ ทุเรียนสองพู หลายคนมองข้ามนะว่าลูกมันบ่สวยนะ แต่บอกเลยว่าเนื้อนี่แบบพรีเมียมพรีเมียม อือ เอาครับ ถือว่าทุเรียนสองพูที่เชฟอ๊อฟตามหานี่ ผ่านครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาทุเรียนพูเดียว เขาสิพ่อบ่ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ